ทำนายแรง สองโหรยืนยัน ไทยต้องระวังขั้นสุด ภัยพิบัติอย่างรุนแรง ตะลึงค้นพบ ไทยต้องระวัง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองโหรผู้โด่งดัง ได้ทำนายทายทักเอาไว้ เริ่มต้น ที่หมอปลายพรายกระซิบ พาดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เห็นความรุนแรง เตือนสิ่งที่ต้องระวัง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางด้านหมอปลาย ได้ทำนายเหตุการณ์บ้านเมือง ภัยสังคม ภัยธรรมชาติ และสิ่งที่ประชาชนชาวไทย ต้องระวังขั้นสุด โดยไล่เรียงตั้งแต่ต้นปี กลางปี และปลายปี รวมทั้งภัยพิบัติต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น ทางด้านต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หมอปลายเริ่มที่ถึงเดือนมกราคม คนไทยจะรู้สึกว่าการดีใจ มันเริ่มลดน้อยลง เหมือนกับว่าโหประเทศเปิดแล้ว ประเทศเปิดแล้วฉันดีใจ ฉันจะขายของฉันวางแผนเอาไว้ แต่มันไม่เป็นตามหวัง ทุกอย่างที่เตรียมไว้มันจะค่อยๆแย่ลง แย่ลง แล้วมันจะค่อยๆกลับมาเงียบอีกครั้ง แล้วทุกคนก็จะพยายามกลับมาสู้ เพื่อความเป็นอยู่ของตัวเองมาก เพราะฉะนั้นเดือนกุมภาพันธ์ ก็จะเป็นการสู้เพื่อปากท้องของประชาชน ก็จะเห็นเรื่องของความรุนแรงที่เกิดขึ้น ค่อนข้างเยอะมากมาย หมอปลายได้อธิบายว่าความรุนแรงอาจหมายถึงม็อบ คนออกมาพูดแสดงความคิดเห็นกันมากขึ้น ช่วงเดือนกุมภามีนาเมษา และนั่นคือผล และมันจะเป็นช่วงรอยต่อที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลง ช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หมอปลาย บอกว่าช่วงเดือนสี่ เดือนห้า เดือนหก จะเป็นช่วงที่ขอความช่วยเหลือ ดูแล้วน่าจะเป็นคนข้างนอกที่มีความยุติธรรมเข้ามาช่วยเหลือ น่าจะเป็นลักษณะขององค์กรมากกว่า แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะปิดกั้นหรือไม่ ส่วนหลังจากนั้นก็จะเริ่มเห็นถึงการที่ปรับเปลี่ยน มีการโยกย้ายอะไร หมอปลายขยายความว่าแบ่งเป็นสองประเด็น ตอนปลายบอกว่าขอความช่วยเหลือ คือเดือนสี่เดือนห้าและเดือนหก ช่วงนั้นจะมีเรื่องของการที่จะซ้อนขึ้นมาช่วย แต่ถ้าถามว่ากลุ่มเดียวกันไหม น่าจะอยู่ในครอบครัวเดียวกันรู้ทางกัน เลยทำให้คนที่ซ้อนไปแบบไม่กลุ้มใจ ไปแบบสบายใจ ไปแบบนุ่มนวล มีนุ่นมารอง มีเมฆลอยมา ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็หลังจากนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างชัดเจนขึ้น ภายในห้องกลมๆนั้น มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะเห็นข่าวดีน่าจะเป็นปลายปีเป็นต้นไป หมอปลายให้ภาพคำว่าข่าวดี คือมั่นคง ปลายอยากขายอะไรปลายก็จะขายได้ ปลายอยากจะไปไหนปลายก็จะไปได้แบบแฮปปี้ มีความสุข เพื่อนจะมาหาหนูก็พร้อมยินดี เพื่อนจะกล้ามาแล้วก็จะกลับมาพัฒนาเศรษฐกิจเราได้เหมือนเดิม ภัยพิบัติภัยสังคมมารัว เตือนอย่าเดินทางเยอะ ถ้าพูดจริงๆ กุมภาปีหน้าก็เริ่มเห็นแล้วค่ะว่า ควันจะปะทุตามที่ต่างๆในโลกมากขึ้น รวมทั้งประเทศไทยด้วย แต่ประเทศไทย ปลายบอกนะส่วนใหญ่เป็นฝีมือมนุษย์ ไฟจะลามแบบเยอะๆกว้างๆดับยากๆจะมาอีก ส่วนปลายปี หมอปลายเห็น ช่วงเดือนเก้า เดือนสิบ เดือนสิบเอ็ด และเดือนสิบสอง น้ำล้วนๆ ก็เห็นแต่ควัน หมอปลายเตือนอย่าเดินทางเยอะ กลัวนักบินไม่สบาย แล้วก็ไม่ดูแลตัวเอง เพราะฉะนั้นปลายยังคิดเลยว่า วัคซีนกับยาในอนาคต อะไรใหม่ๆอัปเดตให้ทัน ถ้าอัปเดตทันการเสียชีวิตแบบคนจำนวนมาก จะลดลง เพราะว่าตั้งแต่ปี หกห้า ถึง หกเจ็ด การเสียชีวิตจากความประมาทของคนจำนวนน้อย จะเกิดขึ้นเยอะ ถ้ามีการเดินทาง แนะนำว่าไปด้วยวิธีการที่คนน้อยที่สุด ขับรถเอง หรือไม่ก็ต้องมีคนสำรองคนไว้เยอะ เพื่อป้องกันความผิดพลาด อย่างเช่นคนเก่งมีอยู่สองคน นั่งข้างหน้า นั่งข้างหลังพวงมาลัย ข้างหลังเบาะอาจจะเพิ่มอีกคนหนึ่ง กันเหนียว ผู้ช่วยสำรองคนขับอีกสองคนเพื่อความปลอดภัย ต่อคำถามที่ว่าจะมีวงการอะไร ที่จะทำให้ประชาชนชาวไทย ตกตะลึงกันอีกไหมในปีเสือ เธอตอบผ่านสัญลักษณ์ว่า มันมีอยู่แล้วล่ะค่ะ ปีหน้ามีทั้งผลไม้แตงโมเอ่ย แตงโมก็มาแรงปีหน้าน่าจะขายดี ส้มเนี่ยเป็นเรื่องปกติ คนต้องเจอหนักขึ้น สองผลไม้นี้ค่อนข้างหนักนะคะ กับอีกผลไม้หนึ่ง อันนี้ไม่รู้จะเปรียบผลไม้ยังไง วงการหมอดูก็จะสะเทือนอีกครั้ง จะเจออะไรเยอะแยะมากมาย จะขุดคุยจะมีเรื่องของการหลอกหลอน คนโดนหลอกเรื่องของไม้ จะกลับมาให้สนุกอีกครั้ง สำหรับทางด้านวงการบันเทิง หมอปลายทำนายทิ้งท้าย ว่าวงการบันเทิงเขาก็อยู่ของเขา มันก็มีดราม่าเป็นเรื่องปกติ จะมีคนสร้างนู่นนี่นั่น อยากให้ระวังเรื่องผู้ชายหนุ่มคิดสั้น และอีกหนึ่งท่าน อาจารย์ภิญโญพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ได้กางตำราผ่าดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างละเอียด ปีหน้าปีเสือดุ การเมืองจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นายกประยุทธ์จันทร์โอชา ยังอยู่ในตำแหน่ง จะจะถูกประชาชนขับไล่ ผู้ชายชื่อปอปา พอผ่านฟอฟัน บ่อไม้ไม้มอม้า จะขึ้นมาเป็นนายกคนใหม่ ภัยพิบัติถล่มชุดใหญ่ไฟไหม้ แผ่นดินไหวน้ำท่วมพายุมาครบ ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาประเทศไทย เจอวิกฤตด้านต่างๆจนอ่วม เรียกว่ารากเลือดกันทั่วหน้า ทั้งพิษโควิด สิบเก้า ที่ทำให้เดือดร้อน ทั้งการใช้ชีวิตและเศรษฐกิจจนเจ๊งกันเป็นแถวๆ ไหนจะสถานการณ์บ้านเมืองที่ร้อนแรง มีม็อบป่วนประเทศไทยไม่หยุดหย่อน แต่ละปัญหาผ่านให้ท้อแท้สิ้นหวัง และซึ่งอีกไม่กี่วัน ก็จะนับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้ว ดวงเมืองปีเสือจะเป็นอย่างไร จะดีขึ้น หรือแย่กว่าเดิม ผ่าดวง อีกปีเศษความวุ่นวายต่างๆจะคลี่คลาย ดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวโจรจะโคจรอยู่ในภพที่สิบของดวงเมือง ตรงราศีมังกรตลอดทั้งปี ซึ่งในทางโหราศาสตร์ก็มีทั้งเรื่องร้าย และก็เรื่องดี ในส่วนที่ดีที่เห็นชัดนั่นก็คือ จะให้อำนาจและความสำคัญแก่รัฐบาล สามารถรักษาอำนาจตำแหน่ง การออกกฎหมายก็จะราบรื่น แต่ถ้าตกอยู่ในโยกเกณฑ์ร้าย ก็จะยังความอัปโชคให้แก่ผู้ปกครองหรือรัฐบาล ฐานะของรัฐบาลก็จะขาดความนิยม กำลังจะสนับสนุนรัฐบาลแล้ว ก็จะแพ้คะแนนเสียง หรือประสบความล้มเหลว โดยเฉพาะอย่างยิ่งความล้มเหลวในการเลือกตั้ง ถ้าโยกเกณฑ์ร้ายจากภาพแปด มรณภพ ก็จะสูญเสียบุคคลสำคัญ รัฐบุรุษ หรือบุคคลชั้นสูง ก็จะเจ็บ จะตาย ตรงราศีมังกรเป็นเรือนชะตาที่สิบของดวงเมือง และนั่นก็คือคณะรัฐมนตรี การราชการแผ่นดินผู้ปกครอง ดาวเสาร์ที่เราพูดถึงนี้ก็จะเล็งกับดวงจันทร์ ซึ่งดวงจันทร์ในดวงเมืองที่เราเรียกพระจันทร์กำเนิด พระจันทร์ก็หมายถึงประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประชาชนที่มีความคิดเห็นขัดแย้งกับรัฐบาล เพราะฉะนั้นการที่เสาเล็งจันทร์ ก็จะทำให้ประชาชนเกิดความยุ่งยาก เดือดร้อนตึงเครียด เพราะฉะนั้นประชาชนก็จะมีความคิดเห็นขัดแย้ง เป็นปฏิปักษ์กับผู้ปกครอง ส่วนพระเสาร์เป็นตัวแทนของรัฐบาลค่ะ ส่วนพระจันทร์เป็นตัวแทนของฝ่ายค้าน หรือประชาชนที่มีความเห็นต่างกับรัฐบาล ซึ่งการที่เสามาเล็งจันทร์ ก็ทำให้เกิดความตึงเครียดนั่นเอง เกิดการเผชิญหน้า และเผชิญหน้าไปนานเพราะดาวเสาร์โคจรอยู่ตรงราศีนี้ใช้เวลาสองปีครึ่ง ที่ผ่านมาก็ประมาณหนึ่งปีแล้ว ความวุ่นวายแบบนี้ก็เหลืออีกประมาณปีเศษๆก็แล้วกัน ถ้าเราพิจารณาจากดาวเสาร์ ก็เป็นการเตือนให้ระวังทางด้านการเมืองสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านจิตวิทยาสังคม ว่าอาจจะต้องระวังเหตุการณ์บ้านเมืองที่เคยเกิดขึ้นในอดีต อย่าให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยเดิม ใครจะมาเป็นผู้ปกครองก็แล้วแต่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ต้องระวัง เพราะการชุมนุมการประท้วง คงไม่หมดไปจากประเทศไทย ทำใจซะดวงเมืองยังมีประท้วงไม่จบสิ้น พูดได้ว่าต้องใช้เวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี หกห้า นี้ ดวงเมืองจะอายุครบ สองร้อยสี่สิบ ปี และย่างเข้าสู่ปีที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด อายุเมืองจะไปตกภูมิพฤหัส เสาร์ที่เราพูดถึงกลับเป็นกาลกินี เพราะฉะนั้นความรุนแรงน่าจะเพิ่มขึ้น อันนี้เป็นวิธีคิดโดยใช้สถิติ ใช้หลักการทางโหราศาสตร์ ความรุนแรงที่ว่านี้ก็จนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอีกรอบ อย่างเหตุการณ์พฤษภาธมิฬ เปลี่ยนรัฐบาลด้วย เกิดเหตุการณ์ร้ายการจราจล พอปี สองพันห้าร้อยห้า คนในชาติแตกแยก รบกันเอง สูญเสียเยอะแยะมากมาย ผู้นำประเทศก็มาตายในช่วงดาวเสาร์อยู่ด้วย แล้วก็ปี สองสี่เจ็ดห้า ก็เป็นแปลงขนาดใหญ่ จนกระทั่งเกิดกบฏ เพราะฉะนั้นต้องระวัง ส่วนทางด้านเรื่องของการสูญเสีย เรื่องของการเสียหาย มันจะไปปรากฏอยู่ที่ดาวสองดวง ก็คือเรื่องของพระราหูและพระมฤตยู เรามาพูดเรื่องราหูก่อนก็แล้วกัน ราหูจรอยู่ตรงราศีพฤษภ เป็นเวลาปีครึ่ง เริ่มตั้งแต่กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พูดแล้วก็บังเอิญมาอยู่ในรัฐบาลนี้ เพราะฉะนั้นราหูก็จะค้นทรัพย์มาตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้ว และก็ยังจะค้นต่อไป จนถึงสิ้นเดือนมีนาคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเกิดอุปราคาสี่ครั้ง ซึ่งเป็นเรื่องปกติของการเกิดอุปราคาในแต่ละรอบปี แต่ครั้งนี้ที่น่าสนใจ เพราะมันมาทับลัคนาเมือง มาทับอาทิตย์ตนุเศษในดวงเมือง ครั้งแรกเกิดสุริยุปราคาวงแหวน วันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะฉะนั้น ผลที่มันกระทบตัวประเทศ รวมดินแดน ประชาชนพลเมือง อำนาจอธิปไตย โดยส่วนรวมทั้งหมด สภาพทั่วไปของความรุ่งเรืองไพบูลย์ สุขภาพของประเทศด้วย เกิดการผันแปรตามธรรมชาติของราศีที่อุปราคาอุบัติ ปัญหาของประเทศจะก่อให้เกิดความวุ่นวาย ผู้ปกครองหรือรัฐบาล จะได้รับการกระทบกระเทือน และบุคคลสำคัญจะถึงแก่กรรม เกิดความอับโชคแก่สุขภาพของประชาชน ความสำเร็จของประเทศชาติด้วย แต่ถ้าเป็นจันทรุปราคา ประชาชนจะเกิดความไม่พอใจและวุ่นวาย กรรมกรชาวไร่ชาวนา คนส่วนใหญ่เดือดร้อน การนัดหยุดงานก็จะเกิดขึ้น ผู้หญิงเด็กเกิดความอัปโชค เพราะฉะนั้นเป็นอุปราคาในครั้งที่หนึ่ง ซึ่งเป็นสุริยุปราคาวงแหวน ในวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และอุปราคาในครั้งที่สอง เป็นจันทรุปราคาเต็มดวง วันที่สิบหกพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อุปราคาบังเกิดความอับโชคแก่ผู้ปกครองและรัฐบาล มีคนตาย ถ้าเป็นสุริปราคาบุคคลสำคัญบางคน จะถึงแก่กรรม หรือไม่ก็เป็นบุคคลชั้นสูง ถ้าเป็นจันทรุปราคา จะเกิดการตายในหมู่ชนสามัญ และสตรีผู้มีชื่อเสียง สุขภาพอนามัยของประเทศเสื่อมโทรม เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วย โรคระบาดอาชญากรรมร้ายแรง หรือเกิดความปั่นป่วนในวงการเงิน ต่อไป อุปราคาในครั้งที่สาม เป็นสุริยุปราคาวงแหวนในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การต่างประเทศอาจถูกรบกวน เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็จะมีปัญหา จะก่อให้เกิดความยุ่งยาก เกิดความผันแปรในความสัมพันธ์ อาจจะทำให้เกิดปัญหาขัดแย้ง มีภัยจากการแข่งขันหรือเป็นผู้เป็นศัตรู เกิดความอับโชคแก่รัฐบาล หรือแก่เกียรติของประเทศ และต่อไปเป็นอุปราคาครั้งสุดท้าย เป็นจันทรุปราคาเต็มดวงในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัญหาของประเทศเกิดการก่อกวนวุ่นวาย ผู้ปกครองหรือรัฐบาล จะได้รับการกระทบกระเทือน บุคคลสำคัญจะถึงแก่กรรม เกิดความอับโชคแก่สุขภาพและความสำเร็จของประเทศชาติ ประชาชนจะเกิดความไม่พอใจและวุ่นวาย กรรมกรชาวไร่ชาวนาเดือดร้อน สตรีและเด็กก็จะอับโชค ปีหน้าโควิดซาลง แต่ยังไม่หมดไปจากโลกนี้ การเปิดประเทศถ้ามองมันก็มีส่วนดี แต่ถ้าตามสถานการณ์ ถ้าพูดทางโหราศาสตร์ก็ยังเป็นช่วงที่ยังไม่ดี ภัยมันยังมีอยู่ และถ้าจะถามว่าโควิด มันจะเบาบางลงไหม ก็อาจจะพูดได้ว่า ค่อยๆเบาละกัน แต่มันก็ยังไม่หมดหรอก เพราะในตำราโหร ดาวมฤตยูมาจร มาอยู่ตรงราศีเมษ ซึ่งเป็นราศีธาตุไฟ ทุกครั้งทุกวงรอบทุก แปดสิบสี่ ปี ก็เกิดภัยอาเพศ ภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ ภัยจากอมนุษย์ และมฤตยูก็ยังอยู่ตรงนี้ตั้ง ถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวดวงนี้ก็จะย้ายราศี หลังจาก เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โควิดก็น่าจะคลี่คลาย แต่มันจะไปส่งผลด้านอื่นๆ นั่นก็คือการคลังภาษีอากร สรรพากร ศุลกากร สรรพสามิต และธุรกิจทั้งหมดที่เกี่ยวกับการเงิน อย่างเช่นธนาคาร สถาบันการเงินตลาดหุ้น การค้า ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง จะเป็นการปฏิรูปหรือการปฏิวัติ ทางด้านเศรษฐกิจการเงินการคลัง เพราะฉะนั้นรูปแบบทางการเงินและการคลังจะเปลี่ยนอย่างรุนแรง ฟังแล้วร้องไห้หนักมาก ปีหน้าเตรียมรับมือกับภัยธรรมชาติชุดใหญ่ มาครบทั้งดินน้ำลมไฟ พูดได้ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้ ก็หวั่นเรื่องของภัยธรรมชาติที่ทำให้เกิดอันตราย ถ้าจะเตือนก็เรื่องอุบัติเหตุอุบัติภัย และภัยธรรมชาติที่รุนแรง ปีหน้าจะเกิดอุบัติเหตุเยอะ และจะเกิดไฟไหม้ ไฟที่เกิดจากเรื่องของความร้อน แผ่นดินไหว แผ่นดินถล่ม แผ่นดินทรุดที่รุนแรง วาตภัย พายุหมุน ปีหน้ามีมาครบทั้งดินไฟ ลมน้ำ ให้ระวังช่วงเดือนเมษาถึงเดือนพฤษภา และเดือนตุลาถึงเดือนพฤศจิกายน ปีหน้า ประเทศไทยจะมีฮีโร่เข้ามาช่วย มีครับ นั่นก็คือคุณงามความดี ความรู้คุณธรรม ความเป็นระเบียบความสามัคคี ปัญญาวิทยาการ วงการพวกนี้จะดีขึ้น และก็จะเข้ามาช่วย และเป็นที่พึ่งพาของสังคม แต่สิ่งที่อาจารย์พูดมาเป็นสิ่งที่ควบคุมยากมากเลย มีตัวช่วยที่เป็นบุคคลหรือสิ่งอื่นไหม ที่จะมาช่วยประเทศไทยได้ ถ้าเป็นคนก็เป็นคนมีความรู้ พฤหัสจะคุ้มครองเรื่องของศาสนานักบวช วัดวาอาราม คนไม่เอานายกตู่ไม่ถูกใจสิ่งนี้ ดวงบอกชัดปีหน้า ยังอยู่ แต่จะโดนขับไล่เก้าอี้ร้อน พูดได้ว่าดวงท่านนายกประยุทธ์ ท่านมีลัคนาอยู่ตรงราศีมังกร แล้วดาวประจำตัวท่านเป็นดาวเสาร์ โครงสร้างของดวงชะตาท่านนายกเป็นโครงสร้างที่โหราศาสตร์ยกย่องว่าเป็นรูปว่าวตัวใหญ่ และมีว่าวที่ร้อยเรียงกันหลายร้อยตัว ภาพปรากฏที่เห็นก็คือ ตอนนี้ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านนั้น จรอยู่ตรงราศีมังกร ดาวประจำตัวก็ได้มาตรฐานที่เรียกว่าเป็นเกษตร เกษตรแสดงถึงความมั่นคงความเป็นเจ้าของ เพราะฉะนั้นดวงนายกรัฐมนตรีก็น่าจะยังยั่งยืน หมายถึงแสดงว่าปีหน้า ยังอยู่ในตำแหน่งอยู่ใช่ไหม ตามไหมนะ แต่ประการสำคัญ ความหมายอันนี้เป็นความหมายทางดวงดาวและราศี แต่ปัญหาที่มันเกิดก็คือดาวเสาร์จรมาทับลัคในเรือนของพระเสาร์ ในตำราโหราศาสตร์ก็เตือนว่า เสาจร ประทับลักคนนั้นจะหม่นหมอง ก็แสดงว่าไม่ดี เสียทรัพย์และสิ่งของ ครุฑเหตุจะพึงมี เกิดเรื่องใหญ่ ดังโปริศาสราช นั้นก็ขับหนี เหมือนกับดวงของพญาโปริศาสก็หมายถึงว่าประชาชนขับไล่ ทางโหราศาสตร์ก็เปรียบเทียบพระเสาร์จรมาทับลัคนา ลัคนาก็คือตัวของท่านนายก ท่านเปรียบเทียบเหมือนกาต้มน้ำ ลักษณะคือจุดสำคัญในดวงชะตา พระเสาร์เป็นพระเคราะห์ธาตุไฟ ก็เหมือนกาต้มน้ำ ที่ต้องดูถึงคุณภาพของกา ที่ถูกไฟต้มกาอยู่สองปีครึ่ง เพราะฉะนั้นท่านจะอยู่ได้คุณภาพกาต้องดี คุณภาพเดิมนะคะ ดวงกำเนิดต้องมี หรือไม่ท่านก็ต้องหมั่นทำความดี สร้างบุญบารมี และจุดสำคัญคือต้องรักษาสถานภาพ แสดงว่าปีหน้าดวงนายกประยุทธ์ ยังอยู่ในตำแหน่ง แต่จะถูกขับไล่ เดี๋ยวก็รู้ใครกันแน่ที่แม่น หมอปลายพรายกระซิบ บอกว่านายกคนต่อไป จะเป็นเพศชาย อายุประมาณห้าสิบกว่าๆแต่อาจารย์ภิญโญมาเหนือเมฆกว่า ให้ชื่อเป็นอักษรจ้า ปอปาพอพาน ฟอฟัน บอไม้ไม้และมอม้า คือนายกคนต่อไป ซึ่งอาจารย์ก็ไม่ได้ก้าวล่วงที่เขาหมายถึงหมอปลายทายครับ ก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่จะทาย แต่ผมจะไม่มองอย่างนั้น ผมมองเห็นว่ามีโอกาสเพราะปีหน้านี้ ดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในภพที่สิบเอ็ดของดวงเมือง อยู่ในภพที่สองของบิ๊กตู่ เพราะฉะนั้นในดวงเมืองมีตัวช่วย ซึ่งตัวนั้นอาจจะเป็นใครสักคนหนึ่ง หรือเป็นบิ๊กตู่เองก็ได้ หรือว่าเป็นคนอื่น ซึ่งตัวช่วยนั้นก็คือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสจะปกครองอักษรนะ พยัญชนะนั่นก็คือ ปอปาพอพาน ฟอฟัน บอใบไม้ และหมอม้า นี่คืออักษรย่อชื่อของนายกคนต่อไป หรือพอพาน อาจแสดงว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็เข้าข่ายก็ไม่รู้ครับ มันก็ได้ทั้งนั้นแหละครับ อาจารย์ยิ้มยิ้ม และดาวพฤหัสเป็นเพศชาย แต่ปอปาก็ยังมาแรงอยู่นะ ใครมาเป็นก็ได้ แต่ให้ดีก็แล้วกัน